สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในตอนนี้เวลานี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะคะสองดาบ คนที่คุณกำลังมาถามถึงหรือคิดถึงอยู่ในตอนนี้ เขากำลังอยู่ในสภาวะที่กำลังตัดสินใจ นั่งคิดทบทวนตัดสินใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เขาอยู่ในช่วงที่กำลังทบทวนใช้ความรู้สึก ใช้เหตุผล ใช้ทุกอย่างที่เขาพอจะนึกออก มาช่วยในการตัดสินใจครั้งนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขากำลังคิดอะไร แล้วตัดสินใจที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ6ถ้วยเป็นพลังงานของคนเก่าจ๋ามองว่าคนคนนี้กำลังคิดที่จะกลับมาในความสัมพันธ์6ถ้วยคือการอยากกลับมาของคนเก่าคนในอดีตนะคะ ความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว และการที่เขาคิดทบทวนอยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นการคิดทบทวนที่เขากำลังคิดว่าเขาจะไปต่อกับคุณหรือจะกลับมาหาคุณด้วยวิธีใด ตอนแรกเขาอาจจะมีความลังเลนะคะ ว่าจะกลับมาหรือไม่กลับมาดี แต่ในตอนนี้สิ่งที่เขาตัดสินใจได้แล้วนั่นก็คือการกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสขอความรักจากคุณอีกครั้งนะคะ ราชาถือไม้เท้า เขากำลังคิดหาคำพูด คิดหาประโยค คิดหาถ้อยคำที่จะกลับมา เขากำลังคิดอยู่ว่าในวันที่เขาติดต่อคุณมา ในวันที่เขาเดินทางมาหาคุณ เขาจะต้องใช้คำพูดแบบไหน หรือพูดยังไงเพื่อให้คุณใจอ่อน เพื่อให้คุณยอมให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะให้คุณให้โอกาสเขา คนคนนี้กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าจะใช้คำพูดหรือเปิดประเด็นในเรื่องอะไรดีสามไม้เท้าเป็นพลังงานของคนทางไกลนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอได้นะคะ คนคนนี้เขากำลังมองหาช่องทางและลู่ทาง จะรู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะมีการบล็อกกันปิดกั้นกัน หรืออาจจะมีการตัดขาดช่องทางการติดต่อสื่อสารกันไปแล้ว ดังนั้นพลังงานของเขาในตอนนี้มันเลยเป็นพลังงานของการมองหาช่องทางในการติดต่อสื่อสารคุณ หรือถ้าหากเขายังมีช่องทางการติดต่อสื่อสารคุณอยู่ เขาก็กำลังแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เพื่อหาจังหวะเวลาและโอกาสที่จะติดต่อคุณมา Judgment คุณกับเขามีความเชื่อมโยงกันในเรื่องของความเป็นคู่ คู่เวรคู่กรรม หรือคู่ twin flame คู่ soulmate นะคะ ดังนั้นคุณกับเขาต่อให้ตัดจบเลิกลากันไปกี่ครั้ง ก็จะวนกลับมาหากันเสมอ แต่ความเป็นคู่นะคะ คนคนเรามีคู่ได้หลายคนในชีวิต มีคู่ได้หลายคู่ บางคนอาจจะเป็นแค่คู่เวรคู่กรรม บางคนอาจจะเป็นคู่บุญคู่บารมี หรือบางคนอาจจะเป็น twin flame soulmate ก็ได้ และบางกรณีคนบางคนอาจจะเข้ามาเป็นแค่บทเรียนในชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อคนเราสามารถมีคู่ได้หลายคู่และมีคู่ได้หลายแบบจ๋าก็ไม่อยากให้คุณยึดติดผูกติดกับใครเพียงเพราะคุณรู้สึกว่าเขาคือคู่ของคุณ ถ้าหากความสัมพันธ์อยู่กันแล้วมันไม่มีความสุขคุณก็ต้องมานั่งทบทวนอีกทีว่าจะรักษาคู่หรือจะปล่อยคู่ตัวเองไปนะคะ แต่จากพลังงานที่ขึ้นมาคนคนนี้ยังมีพลังงานของความเป็นคู่ของคุณอยู่ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบนะคะ The Moon ตอนนี้เวลานี้เขาคิดถึงคุณมาก ยิ่งเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนะคะ คนคนนี้คิดถึงคุณ นึกถึงคุณ นึกถึงเรื่องราวดีๆที่เราเคยมีต่อกัน และช่วงเวลานี้นะคะ เขาเริ่มมีความสงสัย เริ่มมีความหวาดระแวง ว่าคุณยังมีเขาอยู่ในใจไหม หรือคุณเปิดใจให้กับคนอื่นไปแล้ว เพราะช่วงนี้เวลานี้เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม และเขาอาจจะมาแอบส่องแอบมองชีวิตของคุณแล้วเห็นว่าคุณอาจจะมีคนแปลกหน้า หรืออาจจะมีคนที่เขาไม่รู้จักเข้ามาวนเวียนวอแวร์ในชีวิตของคุณ มันเลยทำให้เขาอยู่กับความคิดถึงความหวาดระแวงและความสับสนในใจเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณในตอนนี้นะคะ 5ถ้วย ที่จ๋าบอกว่าเขากำลังตัดสินใจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในไพ่ใบแรกที่ขึ้นมานะคะ ถามว่าตอนแรกเขามีความลังเลใจไหม เขามีความลังเลนะคะ เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ดีไหม หรือจะไม่กลับมาดี ถ้าหากกลับมาทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าหากกลับมาเขาจะพูดแบบไหนกับคุณ แต่ถ้าหากเขาไม่กลับมาเขาก็ไม่สามารถอยู่ได้ เพราะเขายังรู้สึกผิดหวังเสียใจ คนคนนี้เขาอาจจะเคยมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าเขาสามารถมีทางไป เขาสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เร็วกว่าคุณ แต่สุดท้ายพอคุณกับเขาปล่อยมือกันจริงๆ กลับกลายเป็นตัวเขาเองที่นั่งทุกข์ใจเสียใจและจมอยู่กับ การจบกันของคุณกับเขา ดังนั้นเขาไม่อยากเห็นตัวเองเป็นคนที่มีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจ เขาเลยเลือกที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ 7 ดาบ คนคนนี้นะคะ เขาจะมาแอบเซอร์ไพรส์คุณ เขาจะมาแอบเซอร์ไพรส์คุณ วิธีการกลับมาของเขาในครั้งนี้หลังจากที่เขาหาวิธีได้แล้ว หลังจากที่เขารู้แล้วว่าเขาจะพูดจะคุยกับคุณยังไง คนคนนี้จะใช้วิธีที่ไม่เคยใช้กับคุณ ในการกลับมาในอดีตคุณกับเขาถ้าเกิดเคยมีการวนไปเวียนกลับในความสัมพันธ์ มีการรักๆเลิกๆกันมาก่อนหน้านี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่กลับมาหาคุณในแบบทื่อๆมึนๆ ไม่มีการขอโทษ ไม่มีการขอเริ่มต้นใหม่ แต่กลับมาในความสัมพันธ์แบบงงๆ แต่ครั้งนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงไป เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาจะทำสิ่งใหม่ เขาจะทำในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าเขาจะทำได้ คนคนนี้ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์คุณในการกลับมาในครั้งนี้นะคะ The Wheel of Fortune คุณกับเขามีความเป็นคู่กันจริงๆค่ะ Judgment กับ The Wheel of Fortune เครื่องหมาย Infinity ขึ้นมาคุณกับเขายังไม่จบกันเพียงแต่ว่าตัวคุณต้องมานั่งทบทวนด้วยตัวเองนะคะว่าเขาเป็นเนื้อคู่แบบไหนของคุณกันแน่ คุณมีความสุขมากกว่าความทุกข์ไหม หรือมันมีเท่ากัน หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นความทรมานใจ หรือเป็นการทดสอบความรู้สึกของกันและกัน แต่ความเป็นคู่ขึ้นมาชัดเจนมากนะคะ เพราะฉะนั้นตัดกันกี่ครั้งเลิกกันกี่หนก็อาจจะจบกันไม่ได้สักที นี่ก็อาจจะเป็นการวนกลับมาอีกครั้งของคุณกับเขาเช่นเดียวกันนะคะ 7 เหรียญ คนคนนี้อยากกลับมาดูแลและรักษาเยียวยาจิตใจของคุณ เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณซ้ำๆหลายๆครั้ง หรือบางคนอาจจะปล่อยปละละเลย อยู่ด้วยกันก็ไม่เคยใส่ใจ อยู่ด้วยกันก็เหมือนตัวใกล้แต่ใจไกลใจห่าง ดังนั้นในตอนนี้เวลานี้พลังงานที่เขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณ เพราะเขายังรักคุณอยู่ และเขายังมีความผูกพันกับคุณ แล้วที่สำคัญเขาอยากกลับมาดูแลรักษาจิตใจของคุณ อยากกลับมาเป็นคนที่คอยปกป้องดูแลคุณ อยากเป็นคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ อยากเป็นคนสำคัญของคุณ คนคนนี้ตั้งใจที่จะกลับมารักษาจิตใจของคุณนะคะ 1 เหรียญ สัญญาณของการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ และการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปจากในอดีต เพราะ The Wheel of Fortune บางครั้งมันหมายถึงการจบอะไรในรูปแบบเดิมๆ เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และไพ่1เหรียญคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ดังนั้น ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่เคยเป็นมาในอดีตมันจะจบลง แต่มันจะเริ่มต้นใหม่ด้วยบทบาทใหม่ของคุณและเขา ความเข้าใจกันมากขึ้น การเปิดใจคุยกันมากขึ้น มันจะทำให้ทิศทางและแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไปต่อได้ดี และพอเป็น1เหรียญถึงมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่แต่มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีความมั่นคงมีความชัดเจนถ้าหากคุณไม่เคยได้รับความชัดเจนใดๆจากเขาไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำหรืออะไรก็ตามการกลับมาในครั้งนี้คนคนนี้จะให้ความชัดเจนและให้ความเชื่อมั่นในใจคุณอีกครั้งเขาจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นเชื่อมั่นในความเป็นเขาเชื่อมั่นในความเป็นคุณและเชื่อมั่นในความเป็นเรารวมถึงการกระทำของเขาหลายๆอย่างหลังจากนี้นะคะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณจริงๆเพราะเขาจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะเหมือนเขาจะมีการปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อรักษาคุณเอาไว้เหมือนที่จ๋าบอกเจตนาของเขาก็คือการอยากกลับมาดูแลจิตใจคุณเยียวยาคุณและดูแลรักษาเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ Temperance Temperance ขึ้นมาเป็นไพ่ปิดจบนะคะจ๋ามองว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้คนเก่าคนในอดีตที่อยากกลับมาคนทางไกลคนคนนี้ที่กำลังมองหาช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับคุณอยู่ Temperance ขึ้นมาเป็นไพ่ปิดจบจ๋าบอกเลยว่าคนคนนี้คนที่คุณมาถามถึงเขาจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทัศนคตินิสัยใจคอรวมถึงการใช้ชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้เป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อที่จะได้อยู่ในชีวิตของคุณต่อไปได้เขารู้นะคะว่าคุณยังรักเขาอยู่แต่ถ้าหากเขายังเป็นคนเดิมถ้าหากเขายังมีตัวเลือกทางเลือกทางอื่นแล้วยังไม่เลือกคุณหรือไม่ชัดเจนกับคุณสักทีคุณก็พร้อมที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ได้ทันทีเหมือนกันซึ่งข้อนี้เขารู้แล้วนะคะดังนั้นการกลับมาในครั้งนี้ของคุณกับเขามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนโดยเฉพาะทางฝั่งของเขาเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองในหลายๆด้านและในการทักทายคุณมามันจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกที่เขาติดต่อคุณมาแล้วนะคะเพราะว่าเขาจะทำในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดเขาจะติดต่อคุณมาในแบบที่คุณอาจจะเซอร์ไพรส์ตกใจไม่คาดคิดว่าคนแบบเขาจะทุ่มเทหรือทำอะไรแบบนี้ให้กับคุณได้แต่คนคนนี้กำลังจะทำสิ่งนั้นแล้วกำลังจะกลับมานะคะช่วงเวลาเร็วที่สุดที่เขาจะกลับมาหาคุณก็คือภายใน1เดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้หรืออาจจะเป็นเดือนมีนาคมนะคะแต่ช้าที่สุดสำหรับบางกรณีคือเดือนธันวาคมเดี๋ยวจ๋าขอดูหน่อยนะคะว่าคนที่จะกลับมาในเดือนธันวาคมติดปัญหาอะไรทำไมถึงช้าทำไมถึงมาถึงปล่อยให้นานขนาดนั้น The Magician Strength 4ถ้วยสาเหตุที่ทำให้เขากลับมาช้านะคะสำหรับคนที่จะกลับมาหาคุณในช่วงก่อนเดือนธันวาคมนั่นเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนคนนี้บางคนบางกรณีเขาเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นกับความคิดของตัวเอง และเป็นคนที่ชอบเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ดังนั้นเขาจะยังไม่กลับมาหาคุณถ้าหากเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่รู้จักการผ่อนหนักผ่อนเบา หรือไม่รู้จักแก้ไขนิสัยใจคอของตัวเอง และเขาต้องกลับมาหาคุณในวันที่เขาพร้อมจะทำทุกอย่างให้กับคุณ ไม่ใช่กลับมาและทำให้คุณทุกข์ใจ ดังนั้นบางกรณีเขาจะช้านะคะ เขาจะมาประมาณไม่เกินเดือนธันวาคม นั่นเป็นเพราะเขาต้องเป็นคนที่ดีขึ้น ถึงจะกลับมาในชีวิตของคุณได้ แต่โดยปกติหรือส่วนใหญ่จะกลับมาติดต่อคุณภายใน 1 เดือน แต่ไม่เกินเดือนมีนาคมนี้นะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุลกุม ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร คนที่เกิดวันที่ 14 24 คนที่เกิดวันที่ 10 20 30 คนที่เกิดวันที่ 9 19 29 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และขอให้คุณมีความสุขกับความรักที่กำลังจะกลับมานะคะ ขอบคุณค่ะ